ยังเด้อสูคลิปไประยองยังบ่ทันได้ฮอดเด้อสูก็จังบอกว่าคลิปมันหลาย <laughs> อีกเป็นคลิปสองคลิปพุ่นเด้ใจเย็นๆเด้อทุกคนอย่าฟ้าวสูนเด้อเช้านี้เด็กชายตัวตุนตื่นมาแล้วเบิ่งพุ่นน่ะแพมเพิร์ดหัวพุ่นน่ะโอ้โหบ่แม่นยังได้ขี้แตกฟ้าวเมียนฟ้าวเมียนเอื้อยเพิ่นเห็นเนี่ยเอื้อยเพิ่นแล่นหนีจากๆเลยนี่หลายคนก็ถามว่าดินแดนกินนมอีหยังกินนมกล่องของไฮคิวค่ะไฮคิวสีทองแล้วก็สีฟ้าอ่อนส่วนพี่สาวก็จะกินนมชงของคาร์เนชั่นเด็กโตค่ะกินทุกวันก่อนไปโรงเรียนเลยส่วนตอนเย็นก็จะกินเป็นนมไฮคิวสำหรับเด็กประถมนมไฮคิวกล่องสีม่วงน่ะนะแล้วบาดนี้มื้อนี้ย่าเพิ่นก็ฟ้าวบอกพ่อปู่ดังไฟเด้ดังไฟไปให้อีหลาแน่อยากกินข้าวจี้ว่าซั่นว่าน้องหมิวสั่งเนาะกะหลานสาวคนเดียวของบ้านหญิงสั่งหยังน่ะนะเฮ็ดให้เบิดเลยว่าไอ้เสื้อเขียวๆไอ้คนที่นั่งรถเขียวๆน่ะไม่ได้ได้อภิสิทธิ์ว่าตัวเองเป็นลูกล่านะคะพี่หมิวเด้อค่ะได้อภิสิทธิ์ก็มูค่ะ
ตอน แล้ว บอก
<laughs> แต่ว่าบอกอันนี้นี่นะยามมันไห้มันเสียงดังเสียงดังเลยนี่เหมือนเรียกร้องความสนใจจังซี่นะแล้วเบิ่งสิเอาจังใดนี่เอาสิกวนเฮียนก็สิกวดสิเล่นรถก็สิเล่นโอ้ยเนาะเช้ามาอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำก็ฟ้าวเอาของฝากของตอนที่ไปงานไหมมาเมื่อคืนนี่แหละเอาไปให้ย่าเฒ่าเพราะว่ามื้อนี้ย่าเฒ่าคือบ่ไปวัดเอาปกติแล้วไปวัดได้หญิงเพิ่นก็ออกมานั่งรับลมชมวิวตามหมากอยู่ทางนอกเด้หลายคนก็ถามเขามาว่าย่าทวดอยู่บ้านคนเดียวเหรอคะแม่นค่ะยามมื้อคืนเรานอนอยู่นี่คนเดียวแต่บ่เป็นหยังแม่ย่าฉันก็อยู่เฮียนตรงข้ามส่วนย่าสันก็อยู่เฮียนข้างหลังลูกก็นอนอยู่ข้างอ้อมข้างอ้อมแอวเพราะว่าเราบ่ให้ผู้ใดไปอยู่นำเราเด็ดขาดเพราะว่าแม่ย่าฉันเราก็บ่แม่นลูกคนโตย่าสันเราก็บ่แม่นคนโตเพิ่นมีลูกชายคนเล็กอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพย่าเฒ่าเราก็รอให้ลูกชายคนเล็กนั่นล่ะมาอยู่เฮียนนำมาเลี้ยงเราจังซี่นะบอกแล้วว่าตามความพอใจของเราเลยเพราะว่าหลายคนก็สิว่าเอ้าเป็นหยังคือถิ่มย่าทวดเป็นหยังคือถิ่มผู้เฒ่าเราบ่ต้องการให้ผู้ใดไปอยู่นำ <laughs> ผู้ใดสิบ่อยากเอาพ่อเอาแม่มาอยู่นำเนาะสูแต่ว่าก็คือจังว่านั่นล่ะเราต้องเคารพในการตัดสินใจย่าทวดเด้เช้านี้แม่ย่าก็ออกไปหน้าตาเช้าผู้ใดขี่ซาเล้งไปกับย่าเฒ่าหลังจากใส่บาตรแล้วเราก็สั่งความฉันบางได้หูบ่ดิวมื้อนี้มึงเฮ็ดแนวกินเด้อแม่คั่วตีนไก่ไปถ่ายอยู่หั่นน่ะนะมึงสิเฮ็ดหยังมึงก็เฮ็ดว่าซั่นว่าว้ายเข้าทางล่ะค่ะต้มยำตีนไก่เมนู signature สำหรับครอบครัวเรามื้อนี้แม่ย่าเราไปหยังว่าติเราไปเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามเพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิไประยองแล้วแล้วมื้อนี้น้องอาร์ตนั่นน่ะก็โทรมาถามว่าพี่ดูดแถวบ้านนั่นน่ะมีไม้ไผ่ที่ทำบ้องข้าวหลามไหมว่าซั่นว่าแม่ย่าได้ยินจังซั่นฟ้าวเลยค่ะฟ้าวตื่นไปแต่เช้าเลยโอ้ยความอุจุอาจะเรื่องมันก็มีอยู่ว่ากำลังเฮ็ดแนวกินอยู่แม่นบ่ไก่ยังบ่ทันได้เปื่อยสำได้หญิงตีนไก่ยังบ่ทันได้สุกซ้ำค่ะแก๊สเบิดบัดนี้แต่ละคนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังบ่ทันได้แล้วแม่นบ่ฉันก็ฟ้าวจมหม้อมาต้มในเฮียนเลยตัว
โอ้
<laughs> มาต้มใส่แก๊สในเฮียนค่ะกะยากินกรุบๆกะซ้ำมันค่ะเทเทียเดียวนึงดอกแม่ย่าจมกะซ้ำนี่ค่ะไม้ไผ่ที่แม่ย่าตัดมาเป็นไม้ไผ่สำหรับเฮ็ดบั้งข้าวหลามเลยเด้มีเกียบักหลายได้มาแล้วแม่ย่าก็สั่งการให้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำตัดเด้บาดนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำสิตัดเป็นป่องน้อยๆแม่ย่าฮ้องขลาดมาหยุดเดี๋ยวนี้สิเอาไปให้คุณนายอัดอยู่ระยองมึงสิตัดเฮ็ดหยังป่องน้อยมันก็แห้งมันก็บ่เป็นเกียสันตัวเกียมันก็แห้งสันตัวว่าซั่นว่าตัดแค่เครื่องพอใส่รถสูได้นั่นนะก็พอบ่ต้องตัดให้มันแบบว่าคักนี่เห็นบ่บอกแล้วค่ะนักสั่งการใหญ่ผู้กำกับใหญ่ลงมือเอง <laughs> บอกแล้วแม่ย่าฉันแล้วได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งในการจัดการนี้แล้วเอกการจัดการได้นี่วิทยาการการจัดการคุณนายชมพูนุชรัตนวิชัยค่ะลูกชายเฮ็ดบ่ได้ดังใจยืนเฝ้าเลยเด้นี่นี่อันนี้เจ้าก็เฮ็ดเป็นป้องเพราะว่าแม่สิเฮ็ดบั้งข้าวหลามในมื้อนี้ว่าซั่นว่า
ยาน
เอฟ ซี ลูกเพจหลายคนก็อยากเห็นเด้กับวิธีการเฮ็ดข้าวหลามของแม่ย่าฉันนั่นน่ะเอาจริงๆเด้อหญิงฉันก็ทายได้เพราะอุจุอาจารย์ฉันเฮ็ดบ่ทันก่อนอื่นเฮาก็ต้องเอาข้าวมามาใหม่ก่อนเอาใหม่เอาข้าวใหม่มามา มาเข้าไปเบิดคืนแล้วเฮาก็สิยัดข้าวนั่นล่ะใส่ในบั้งข้าวหลามไว้แบบนี้ แล้วเฮาก็สิเตรียมกะทิ แล้วก็ใบเตย แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือใส่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวจนทุกอย่างมันเข้ากันนั่นล่ะ เฮาก็สิเทใส่บั้งที่เฮาใส่ข้าวลงไปนั่นนะ แล้วบาดนี้เฮาก็สิเอาใบเตยนั่นนะยัดปากมัน แล้วก็เฮาก็เรียงเรียงเรียงใส่หม้อนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ต้ม ก็สิต้มไว้เลย ต้มไว้จนกว่ามันสุกนั่นล่ะ แล้วเฮาก็สิทำการเผานั่นนะ เพราะว่ากรรมวิธีหลายคนก็บอกว่าสิเผาเลยแม่นบ่ ถ้าเผาเลยมันสุกบ่ทั่วถึงเด้ เฮาต้องไปต้มก่อน สูตรบั้งข้าวหลามที่เขาเฮ็ดขายกันนั่นน่ะ เขาก็ต้มก่อนแบบนี้แหละหญิง แม่ย่าลาวบอกว่า <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วแล้วแม่นบ่ เวียกงานการสร้างอ้ายก้อนแก้วก้อนคำทันได้เบิดเด้ นี่ก็คือต้นบักพร้าวหลังเฮือน อันนี้ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมแท้ บอกได้หญิงว่ามันหวานบักคัก มันบ่ได้หวานแค่น้ำ มันหวานเนื้อนำ เพราะว่าที่หม่องหลังเฮือนหม่องนี้นั่นนะ แม่ย่าลาวก็ซื้อไว้นำเจ้าของเก่าแม่นบ่ เจ้าของเก่าน่ะเพิ่นบ่อยากขายเด้หญิง บ่แม่นเพิ่นเสียดายที่เด้ เพิ่นเสียดายต้นบักพร้าว เพราะว่าบักพร้าวต้นนี้มันแซ่บบักคัก ระหว่างนี้ฉันก็ไลฟ์สดในติ๊กต็อกนำแม่นบ่ เอฟซีก็ถามเด้ ยายเปิดตะกร้าบักพร้าวทำไมว่าซั่นว่า โอ้ย สูนี่เนาะ <laughs> เป็นหยังคือได้ต่อยบักพร้าวติ ฉันเว้าให้แม่ย่าฟังว่าน้องอัดน่ะ เวลาพาพวกฉันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนั่นน่ะ ซื้อบักพร้าวหน่วยละร้อยกว่าบาทพุ้นเด้ แม่ย่าว่าจั่งใดฮู้บ่ ต่อยต่อยต่อยไปฝากคุณนายว่าซั่นว่า ต่อยลงแซงใดแม่นบ่ ก็พากินแซงนั่นค่ะ อุ้ยแซ่บบักคัก แล้วก็กินอวดกินอ้าง เอฟซีพร้อมเด้ แต่ละคนว่าจั่งใดฮู้บ่ หนีหนีมาหากินอ้างหน้าเด้อยายว่าซั่นว่า ข้อยสิได้ไปหาซื้อบักพร้าวมากินเด้บัดนี้ว่าซั่น <laughs> นี่ค่ะ ผลงานการต่อยบักพร้าวของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมื้อนี้ ที่แรกเพิ่นว่าสิขึ้นเด้ ไทเฮือนคัดค้านฉัน เทิงแม่ย่าเทิงพ่อปู่บอกเลยว่าหนีหนีอย่ามาหาขึ้นเด้อ เป็นหยังมามันบ่คุ้ม ก็เลยว่าจั่งซี้ นางก็เลยต่อยเอานั่นล่ะ หลังจากนั้นเวียกก็ยังบ่ทันได้แล้วเด้หญิง เพิ่นก็ล้างรถค่ะ ล้างรถเตรียมไประยองมื้ออื่น ฉันเลยว่า อู้ ไปล้างระยองก็ได้ดอก ฉันเลยว่าจั่งซี้ นางก็เลยว่าบ่ล่ะ เหลือโตนอ้ายสีหมอกว่าซั่นว่า สมบุกสมบันมาตลอดเกือบเดือนแล้วบ่ได้ล้างจักเทื่อ ให้ได้ขี่เป็นคันงามๆไปตลอดทางแน่แม่ว่าซั่นว่า เหลือโตนลูกชาย <laughs>